สวัสดีครับ แฟนๆ Top Ten Channel สำหรับคลิปนี้จะพาไปรู้จักกับเชื้อโควิดสายพันธุ์ใหม่ Omicron ที่ว่าเป็นสายพันธุ์ที่น่าจับตามองมากที่สุดในโลกในขณะนี้นะครับสำหรับเจ้า Omicron เนี่ยเป็นอันตรายกับผู้ป่วยที่ยังไม่ได้รับวัคซีน หรือผู้สูงอายุที่ได้รับวัคซีนแล้วก็ยังต้องระวัง ถ้าใครครบกำหนดได้รับวัคซีนเข็มที่สามให้รีบไปรับเข็มสามได้เลยอย่ารีรอโควิด สิบเก้า กลายพันธุ์ชนิดใหม่ที่องค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ ประกาศให้เป็นสายพันธุ์ระดับที่น่ากังวล หรือ Variant of Concern วี โอ ซี สายพันธุ์ใหม่ล่าสุดได้แก่โควิดสายพันธุ์ บี หนึ่งจุดหนึ่งจุดห้าสองเก้า หรือมีชื่อเล่นๆว่า Omicron นะครับ ถูกรายงานว่าพบครั้งแรกในแอฟริกาใต้ ปัจจุบันพบว่ามีการระบาดแล้วในประเทศแอฟริกาใต้ บอตสวานา เบลเยียม ฮ่องกง อิสราเอล ออสเตรเลีย สหราชอาณาจักร เยอรมนี แคนาดา ซึ่งเป็นข้อมูลณวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด ไวรัสซาร์โควีสอง ที่เป็นตัวก่อโรคโควิด สิบเก้า พบเชื้อกลายพันธุ์โควิดสายพันธุ์ Omicron มีตำแหน่งการกลายพันธุ์ของยีนมากถึง ห้าสิบ ตำแหน่ง โดยมีหลักฐานบ่งชี้ว่าอาจจะมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นที่จะทำให้เกิดการกลับมาติดเชื้อซ้ำได้ นอกจากนี้ยังพบการกลายพันธุ์ที่ส่วนตัวรับหรือ Receptor Binding Domain ซึ่งไวรัสใช้จับยึดกับเซลล์ของคนเรามากกว่า สิบ ตำแหน่ง ในขณะที่เชื้อโควิดกลายพันธุ์อย่างสายพันธุ์เดลต้ามีการกลายพันธุ์ในส่วนนี้เพียง สอง ตำแหน่งเท่านั้น ซึ่งจะทำให้อาจหลบเลี่ยงภูมิคุ้มกันมนุษย์ได้ดียิ่งขึ้น แม้ว่าจะเป็นภูมิจากวัคซีนแล้วก็ตาม โดยพบว่าผู้ป่วยที่มีการติดเชื้อสายพันธุ์ Omicron จมูกยังสามารถได้กลิ่น ลิ้นรับรสได้ดี ไม่ค่อยมีไข้ แต่พบว่ามีอาการอ่อนเพลีย เหนื่อยง่าย ปอดอักเสบ ซึ่งอาการคล้ายกับสายพันธุ์เดลต้า ปัจจุบันข้อมูลยังไม่เพียงพอที่จะสามารถสรุปได้ว่าอาการจะรุนแรงกว่าหรือไม่ อย่างไรก็ตามเราควรเฝ้าจับตามองและติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด ขณะเดียวกันก็ปฏิบัติตามมาตรการในการป้องกันอย่างเคร่งครัด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในผู้สูงอายุและผู้ที่ยังไม่ได้รับวัคซีน ซึ่งอาจมีผลกระทบจากเชื้อโควิดสายพันธุ์ Omicron นี้ และสำหรับใครที่ยังไม่ได้รับวัคซีนป้องกันโควิด ควรได้รับวัคซีนให้ครบโดสเพื่อลดความรุนแรงของอาการจากการติดเชื้อ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นความรู้ เล็กๆน้อยๆที่เอามาฝากกันนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรโปรดติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนแล้วสวัสดีครับ